สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดของบทที่ 3 สมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันค่ะ ซึ่งก็จะมีแบบฝึกหัด 3.1 3.2 แล้วก็ 3.3 นั่นเองนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะที่ชีตนี้เลยนะคะ นักเรียนก็จะเห็นไปทำท่านี้ <laughs> นะคะ ไปที่หน้าอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย หน้า 53 ค่ะ แบบฝึกหัดที่ 3.1 นะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ จงแสดงวิธีการหาคำตอบของสมการต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกข้อ 1 นะคะ เราก็จะเห็นว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น 0 แล้วเรียบร้อย ดังนั้นอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำการแยกตัวประกอบค่ะ มี 2 พจน์ มีอยู่ 2 เรื่องคือดึงตัวร่วมกับผลต่างกำลัง 2 จะเห็นว่าเราสามารถใช้การดึงตัวร่วมได้ก็ดึงก่อนเลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นดึง 2x ที่เหลือในวงเล็บเหลือ x ลบ 2 4 เป็น 8 x ดึงไปแล้วก็เลยหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เท่ากับ 0 ค่ะ เราก็จะได้ว่า 2x คูณกับ x ลบ 4 มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า 2x มีค่าเท่ากับ 0 หรือ x ลบ 4 มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จัดการ 2 โดยการ ย้าย 2 จากคูณไปหารนะคะ ก็จะได้ x เท่ากับ 0 หาร 2 x ก็เลยเท่ากับ 0 ค่ะ เพราะว่าอะไรหาร 0 ก็ได้ 0 ค่ะ แล้วก็ย้าย 4 นะคะ จากลบมาบวกก็จะกลายเป็น 0 บวก 4 เท่ากับ 4 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ได้คำตอบออกมาทั้งหมด 2 คำตอบค่ะ คือ 0 กับ 4 นั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่ข้อ 2 ค่ะ ถ้านักเรียนไม่ทันนักเรียนก็ stop วิดีโอเอาละกันเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินแล้วเดี๋ยวพวกเราจะขี้เกียจดูกันนะคะ ไปต่อกับที่ข้อ 2 ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้เป็น 0 นะคะ เราก็ จัดการย้าย 51 จากบวกไปลบค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็น 3x กำลัง 2 ลบ 51 เท่ากับ 0 ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สามารถจัดการทำให้ 3 กับ 51 เนี่ยน้อยลงได้โดยการหารด้วย 3 หรือไม่ก็เอาง่ายๆเลยก็คือคูณด้วยเศษ1ส่วน3เข้าไปค่ะ แล้วเราก็ตัดให้เรียบร้อยค่ะ 3 1 3 3 1 3 3 1 3 3 1 3 3 7 21 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น x กำลังสองลบ17เท่ากับ0ค่ะ เพราะ0หารด้วย3ได้0เสร็จแล้วจะเห็นว่าฝั่งที่อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่0มี2พจน์ ตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบ ข้างหน้าเป็นกำลังสองได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สูตรผลต่างกำลังสองโดยเปลี่ยน17ให้กลายเป็นกำลังสองโดยการใส่ square root แล้วก็ยกกำลังสองค่ะ เพราะว่า root 17ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ17นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้ หน้าบวกหลัง คูณหน้าลบหลังนะคะ เท่ากับ0ค่ะ เมื่อเราได้2วงเล็บคูณกันเท่ากับ0เราก็จะได้ว่า x บวก root 17เท่ากับ0หรือวงเล็บที่2คือ x ลบ root 17เท่ากับ0ค่ะ แล้วเราก็ย้าย root 17นะคะ จากบวกมาลบค่ะ ก็ได้ลบ root 17ค่ะ แล้วก็ย้าย root 17จากลบมาบวกค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถเขียนทีเดียวได้เลยว่า x มีค่าเท่ากับบวกลบ root 17ก็ได้ค่ะ เขียนได้ทั้ง2รูปแบบเลยนะคะ ต่อที่ข้อ3กันค่ะ ที่ข้อ3นะคะ เราก็ต้องทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้เป็น0นั่นเอง ดังนั้นเราก็ ครูเบลก็ไม่ถนัดกับการให้ x กำลังสองติดลบนะคะ ครูเบลก็เลยย้าย 4x กับ 33 จากบวกมาเป็นลบค่ะ ฝั่งซ้ายก็เลยเป็น0เท่ากับ x กำลังสองลบ 4x บวก 36 แล้วก็ลบ 33 ค่ะ เคลียร์ให้เรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็น0เท่ากับ x กำลังสองลบ 4x 36ลบ33เหลือ3ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการแยกตัวประกอบนะคะ เราก็จะได้ว่า3พจน์สามารถแยกออกมาได้เป็น2วงเล็บ x กำลังสองแยกได้เป็น x คูณกับ x ค่ะ 3คูณกันได้3บวกกันได้ลบ4ก็ต้องได้3คูณกับ1แล้วก็เป็นลบทั้งคู่ เพราะลบ 3x บวกด้วยลบ x ได้ลบ 4x ค่ะ เมื่อเราได้แล้ว2วงเล็บคูณกันเท่ากับ0เราก็จะได้ว่าวงเล็บที่1คือ x ลบ3เท่ากับ0หรือวงเล็บที่2ค่ะคือ x ลบ1เท่ากับ0ค่ะ แล้วเราก็จัดการ3นะคะ ย้ายจากลบมาบวก แล้วก็จัดการ1ย้ายจากลบมาบวกค่ะ เราก็จะได้คำตอบออกมาคือ x เท่ากับ3แล้วก็ x เท่ากับ1ค่ะ ต่อกันที่ข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น0แล้วเรียบร้อย ดังนั้นเราก็แยกเป็น 2 วงเล็บได้เลยค่ะ แล้วก็เท่ากับ 0 เนาะ 6 มีอะไรคูณกันได้ 6 บ้าง ก็มี 1 คูณ 6 กับ 2 คูณ 3 5 มีได้แบบเดียวคือ 1 คูณ 5 เพราะฉะนั้นครูเบลก็ต้องดูความสัมพันธ์เนาะที่จะลบกันแล้วได้ 13 ค่ะ ครูเบลได้มาแล้วคือ 2 3 กับ 5 1 นั่นเองค่ะ ข้างหน้าก็เลยเป็น 2x กับ 3x ข้างหลังก็เลยเป็น 5 คูณกับ 1 ค่ะ 5 คูณ 3x ได้ 15x 2x คูณ 1 ได้ 2x บวกกันยังไงให้ได้ 13x คะ ก็ต้อง 2 ติดลบดังนั้นที่ 2x คูณกับ 1 จึงติดลบแล้ว 15 เป็นบวกค่ะ เมื่อเราได้ 2 วงเล็บคูณกันเท่ากับ 0 เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ออกมาว่า วงเล็บที่ 1 เท่ากับ 0 หรือ วงเล็บที่ 2 เท่ากับ 0 ค่ะ แล้วเราก็ย้าย 5 จากบวกไปลบนะคะ แล้วก็ย้าย 2 จากคูณไปหารนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ย้าย 1 นะคะ จากลบไปบวกค่ะ แล้วก็ย้าย 3 จากคูณไปหารค่ะ เรียบร้อยค่ะ